สวัสดีจ้าวันนี้กะ สิออกไปข้างนอกค่ะ ไปกรมแรงงาน กรมแรงงานเอิญนะคะ แล้วก็สิไปซื้อกับเขาวหิมะตกหนาค่ะมื้อนี้ ไปแล้วจ้าพ่อใหญ่สตาร์ทรถแล้วนะคะ หิมะหนามาก วันนี้ลงยางแรงแล้วก็รถตักยังบ่มาเลยค่ะ รถตักยังไม่มาเลย เนี่ย เห็นบ่ละออง ลงแค่เมื่อคืนนี่นะคะ ลงเมื่อคืนเดึกๆค่ะ ตอนหัวค่ำก็ลงไปปรอยนิดๆหน่อยๆแต่ตอน กลางคืนมาพุ่นนะเบิ่งความหนา เบิ่งความหนาอยู่เทิงเก้าอี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ น่าให้เบิ่งความหนาเนี่ย คืนเดียว มื้อนี้อีกเบิดมื้อรถยังบ่มาตักถนนเลยค่ะ การขับขี่ก็สิ ลำบากแน่นะคะเนี่ย คืนเดียวก็กกไม้จนหนาปึด แต่ว่าแม่น้อยมักความงามค่ะ มักเบิ่งสีขาวๆของหิมะที่มันเกาะอยู่นำกกไม้นะคะ การขับขี่ก็สิลำบากและหม้องจอดรถหม้องกรมแรงงานก็ลำบากลำบากเด้ ที่แรกว่าสิไปรถเมล์พ่อใหญ่ว่าไปรถยนต์นี่ล่ะเพราะว่าพ่อใหญ่สิได้ไปซื้อกับข้าวพร้อม มื้อนี้มันมี อาทิตย์นี้นะคะ มันลดตั้งแต่มันมื้อนี้เนาะวันอังคาร มันลด เนื้อพวกเนื้อหมูเนื้อหยังเบิ่งเราต้องเบิ่งแต่ละห้างนะคะ ว่าห้างใดลดอีหยังจั่งใดจั่งซี้เนาะสิไปซื้อเนื้อบดมาเฮ็ดสเต็กเนื้อบดให้พ่อใหญ่เพราะว่าที่เฮ็ดไว้ในตู้เย็นหมดเกลี้ยงเรียบร้อยเบิ่งความงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันแม่น้อยไปกรมแรงงานแล้วสิได้หยังมาสู่พี่น้องกินกันเนาะค่ะ ออกจากกรมแรงงานแล้วพี่น้อง น้อยสิย่างไปคอมมูนค่ะ เขาให้แม่น้อยไปคอมมูนนะคะ ย่างยากยากเมื่อกี้ออกจากกรมแรงงานแล้วไปซื้อผักมาแล้วค่ะ บ้านนี้เขาโทรมาจากกรม อันจากข้อมูลนี่ค่ะ จากอำเภอเนาะค่ะเจ้าหน้าที่อำเภอโทรหา ก็เลยย่างกลับขึ้นมา เดี๋ยวแม่น้อยเข้าไปพบก่อนเด้อเดี๋ยวสิรายงานข่าวให้ฟังเด้อค่ะเด้อออกจากกรมแรงงานเมื่อกี้นี่ ไปมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปมาแล้วก็สิเก็บไข่ ใส่แผงก่อน ไปอัน เมื่อนี้บ่ได้หยังหลายพี่น้องบ่ได้แวะฮอดซื้ออัน เนื้อหมูเนื้อไก่เลย เพราะว่าอัน บ่ได้แวะห้างฝรั่งว่าซั่นเข้าไป ฟ้าว ออกจากกรมแรงงานแล้ว วันนี้ก็เลยไปซื้อผักห้างแขก ยืนซื้อผักอยู่ห้างแขกแล้ววันนี้อันเจ้าหน้าที่ ข้อมูลเอิ้นเจ้าหน้าที่รัฐบาลเอิ้นให้ไปพบ ก็เลยได้แต่ของร้านแขกก็เลยแล่นไปพบเจ้าหน้าที่รัฐบาลแล้วก็ ยาวเลยบัดนี้ก็เลยบ่ได้ซื้อหยังเทิงรถก็แล่นยากมื้อนี้หิมะตกหลายๆแล้วบัดนี้อันทางในหั่นน่ะ จักรถเกรดรถแทรกเตอร์พี่น้องแตกวืนๆอยู่มันยากหลายก็เลยว่าบ่ทันได้ซื้อดอกให้เขาเคลียร์ถนนแล้วก่อนมันพ่อใหญ่รถจอดรถยาก จอดรถเข้าบ่เข้าดอกจอดรถประมาณ40กว่านาทีไปพบเจ้าหน้าที่กรมแรงงานแล้วยังไปซื้อผักกลับมาเขาเอิ้นให้ไปพบเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็เลยไปพบเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลับมาน้ำแข็งเต็มอายะอยู่พี่น้องเอากล้องข่อยคือเอียงเดี๋ยวกัน ถ้าแต่ว่าว่าอะไรเนี่ยเบิ่งกล้องขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ยจะฟ้าเวียนหัว ยกกล้องขึ้นอีกก่อน อันหิมะเต็มเป็นกำลังจะเป็นน้ำแข็งผ้ากันยืนขูดหิมะอยู่โอ้ยบ่ไหวแล้ว กลับคนไงกับเสือเปียกเมิดมันหิมะลงมาพร้อมฝนเนาะ ก็เลยได้พักได้แต่พักอันร้านแขกมาบักนาวหาหน่วยพี่น้องบักนาวหาหน่วย10โคนซื้อมาตุนไว้ บอกไปน้ำจัดไปน้ำคือเก่าหั่นล่ะ เอาของใหม่ ใส่ข้างในเอาของเก่าออกมากินให้เมิด มื้อนี้ได้พักอัน ผักชี แล้วก็ได้ต้นหอมสิคั่นส้มผักพี่น้องกำลังต้มมันข้าวต้มข้าวสิใส่ส้มผักสิคั่น ส้มผักมื้อนี้โอ้สิเป็นตาแซ่บคักหลาย บักถั่วได้มาหน่อยนึงซื้อมาหลายกินบ่ทันแล้วมันยอกพี่น้องบักถั่วน่ะ มันเหี่ยวบ่แซ่บ อันนี้ผักชีลาว สาระแหน่ ซื้อมาไว้หาป่นหาแจ่ว นี่ ชีลาวสาระแหน่ อันบักเขือ ไทย อยู่ร้านแขกมีขายลางเทื่อก็ไปก็มีลางเทื่อก็บ่มีเดี๋ยวนี้มีแล้วอันบักอึไทยก็มีแต่ว่าหน่วยใหญ่หลายเขาบ่แบ่งขายเขาก็เลยซื้อมาก็กินผู้เดียวบ่ได้เนาะบักอึไทยมันเอามาแกงใส่อันหน่อไม้แล้วมันยังแซ่บเนาะแกงอ่อมแกงแจ่วก็แซ่บนี่สิเอามาป่นสิเอามาซุป เลยซื้อมา นี่ ได้ผักกาดซุ่มนี่เป็นผักกาดแบบบ้านเฮาเอาผักกะหล่ำเป็นแบบผักกะหล่ำบ้านเฮาด้วยจ้ะผักกะหล่ำเปลือกบางค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งเด้อ สิคั่นส้มผักเฮ็ดรัวๆกินกับป่นกับแจ่วคือสิแซ่บป่นปลาทูแล้วก็เอาส้มผัก เอ้ยนึ่งข้าวเหนียวเนาะโอ้ยว่าน้ำลายแตกอันนี้เป็นผักกาดบ้านเฮาเด้ออันผักกาดกะหล่ำผักกาดอยู่ กะหล่ำบ้านเฮาพี่น้องอันนี้ กะหล่ำเปลือกบาง เวลาคั่นส้มผักแล้วมันสิกรอบเบิ่งหัวมันเด้อพี่น้องไปหาซื้อลองเบิ่งเด้อนี่ นี่หั่นฝรั่งสิบ่ค่อยมีดอกหั่นแขกจังสิมีผักกาดเปลือกบางนี่ก็สิคั่นใส่กัน เสื่อน หอมแดง มาไว้กับขิง แม่น้อยขนาดกินข้าวเหนียวหลายๆล่ะท้องอืด ขาดขิงบ่ได้พี่น้อง ท้องอืดอึ้งลึงอยู่ ได้ผักมา เรียบร้อยแล้วซุ่มนี่ อันนี้สิ ใส่ต้มจักหน้อย มื้อนี้สิกินอันเมนูหนาวๆก็สิกินแนวอุ่นๆจักหน้อย พอมีแห้งเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าสิเฮ็ดอัน เชฉวนหมาล่าตีนไก่นี่ บ่ได้ไปร้านฝรั่งแต่ว่าได้ไปร้านแขกก็ได้ตีนไก่มาได้สิต้มเสเชฉวน อันนี้หั่นนกกระทา เดี๋ยวเอาไว้ก่อนให้มันละลายสักก่อนจังสิได้เฮ็ดกิน ได้มาเท่านี้ล่ะ เพราะว่าฟ้าว ฟ้าวนำเขาเอิ้น ย่านบ่ทันก็เลยฟ้าวแล่น เก็บไข่ก่อนพี่น้อง ไข่ตานี้เอาไปเสื่องไว้ใส่วะ หาถาดไข่พี่น้องเรื่องของเรื่อง เสื่องดีดีได้พอใหญ่นี่บ่บาปข้าวเดียว เสื่องไปเลย แม่น้อยก็สิมีเรื่องมาเล่ามาเว้าสู่ฟังเนาะ ไปกรมแรงงานแล้ว เขาก็เลยถามว่า อันเธอไปฝึกงานเป็นยังไงบ่ โอเคบ่ก็เลยว่าโอเคอยู่แต่ตอนนี้น่ะ ถ้าร้านเขาซื้อของซื้อหยังเขาเสร็จจังสิได้เฮ็ด ซึ่งฉันก็บ่รู้ว่าเวลาใดแม่น้อยเลยว่าเมื่อไหร่เสร็จตอนไหนก็ไม่รู้ อันเขาก็เลยว่าใช่ ตอนนี้เธอจะทำอะไรก่อนไหม วันเขาก็ได้ถามว่าตอนนั้นฉันให้เธอไปพบกับอันเจ้าหน้าที่อันรัฐบาลเธอได้ไปบ่แม่น้อยก็เลยว่าบ่ได้ไปแล้ว เพราะว่าอัน ตอนฉันไปฝึกงาน เจ้าของห้างเขาว่าเขาเฮ็ดหนังสือให้ฉันอยู่เรื่องจ้างงาน แต่ว่าตอนนี้ฉันรอมาเป็นเดือนแล้วมันก็ยังบ่เสร็จ เขาก็เลยว่าฉันอันกรมแรงงานได้ว่า ฉันคุยกับอันเฒ่าแก่เธอแล้ว เขารอซื้อของเขาร้านอยู่ เขาก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าตอนใดสิเสร็จบาดนี้ เขาอยากให้เธอฝึกงานอีกเดือนนึงเฒ่าแก่อันกรมแรงงานว่า เขาอันหลังจากฝึกงานแล้ว ตอนนั้นน่ะฝึกงานแล้วเนาะ2 อาทิตย์ บาดนี้ คนที่ดูแลแม่น้อยอยู่ในกรมแรงงานเลยว่าทางร้านน่ะ อยากให้แม่น้อยน่ะฝึกงานอีกเดือนนึง หลังจากที่ครัวแล้วหยังแล้ว เขาสิได้ฮู้ว่าแม่น้อยนั่นฟุ้งกากับอันร้านอาหารบ่อีหยังบ่จังซี่นะ แม่น้อยเลยว่าฉันน่ะเฮ็ดงานอยู่ในร้านอาหารประวัติฉันในการทำงานอยู่ในกรมแรงงานก็มี เป็นหยังฉันสิต้องไปฝึกงานร้านอาหารนั่นให้เขาอีกรอบนึงในเมื่อฉันฝึกมาแล้ว ก็เลยว่าจังซี่ เขาก็เลยถามเขาว่าตอนเขาใส่ฉันฝึกเดือนนึงเลยเหรอ มันก็บ่มันบ่โอเคสำหรับเฮาไงพี่น้องเหมือนกับว่าแม่น้อยบอกบ่ถูกอะ บัดนี้ เขาเลยว่าเดี๋ยวเขาสิคุยกับเจ้าของร้าน ตอนแม่น้อยอยู่น่ะเขาก็โทรอยู่ แต่ว่าเจ้าของร้านนั้นบ่รับโทรศัพท์ โทรศัพท์บ่ว่าง ก็เลยว่า แต่ว่ากรมแรงงานก็แนะนำแม่น้อยดีอยู่ว่า กรมแรงงานก็แนะนำแม่น้อยดีอยู่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลา เราไม่รู้ว่าตอนไหนเขาจะเสร็จ เธอพูดก็ถูก ตอนนี้เราจะมานั่งเสียเวลารอแต่เขามันก็ไม่แน่นอนว่าเมื่อไหร่ร้านเขาจะเสร็จแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเขามีธุรกิจหลายอย่างพี่น้อง เขาบ่ได้มีเวลามานั่งเฮ็ดอย่างเดียว เฮาก็สิไปรอเขาบัดนี้ ลูกแม่น้อยต้องใช้เงินนะคะ ตอนนี้การใช้จ่ายเงินมันเยอะมากเนาะ แม่น้อยก็รอบ่ได้ แม่น้อยก็เลยไปหาเจ้าหน้าที่กรมแรงงาน โอ้ เจ้าหน้าที่กรมแรงงานเลยให้แม่น้อยไปหาเจ้าหน้าที่อันรัฐบาล นั่นแหละ หลังจากซื้อผักแล้วก็แล่นไป ก็คุยแล้วเรียบร้อย ได้กระดาษเอกสารมาแล้วเรียบร้อย ได้ชุดเฮ็ดงานมาเลยค่ะ นี่นะคะ ของใหม่นะคะ ของใหม่ อันนี้ของรัฐบาลนะคะ อันนี้ทำงานให้รัฐบาลนะคะ เขาเอิ้นคอมมูนเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นอำเภอเนาะ เป็นพนักงานของอำเภอไป เจ้าหน้าที่ของอำเภอ นี่ โส่งค่ะ โส่ง จะให้เบิ่งโส่งเด้อบัดนี้ Om S, om storlek S, kan inte ha min mage, men kort så. เบอร์ S เบอร์ S นั่นมันพอดีขาข่อยพี่น้อง บาดนี่อันมันใส่แล้วมันบ่บิดพุง เขาให้ลองนะ เสื้อผ้าใหม่เขาพาไปเอาอยู่ในห้องเสื้อผ้า แหน่ ฮอแด ฮอแด อันบาดนี้เขาก็เลยว่าเอาตัว L นี่มันเป็นแบบกางเกงหัวหูดนะคะ ใส่ อันนี้สำหรับใส่ทำความสะอาดอยู่ในครัวนะคะ ใส่ทำความสะอาดในครัว แม่น้อยสิได้เฮ็ดงานทำความสะอาดสองหม่อง ก็คือในครัวกับบริเวณสถานที่โรงหลอกโรงเรียนไปจั่งซี้นะ แล้วแต่เขาสิได้เฮ็ดหม่องใด ในครัวนี่ก็สิใส่แบบนี้ค่ะ ก็สิมีหมวกคลุมผมเนาะ เขาให้เก็บผมหมด รองเท้าก็ต้องสะอาดสะอ้านในการทำงานในครัว รองเท้านี่เขาบ่ได้ให้เฮา เฮาหาเอง แต่รองเท้าต้องเหมาะสมกับเฮ็ดงานในครัว ซึ่งแม่น้อยมีแล้วบ่ได้ซื้อนะคะ ชุดในครัวนี่สิใส่จั่งซี้ โส่งตัวนี้ แล้วก็เสื้อกุ๊ก เสื้อพนักงาน เบอร์นี้จั่งสิใส่ได้ พากันค้นหา เขาก็หาให้ซอยดีๆ เลยล่ะ อันนี้ชุดสำหรับใส่เฮ็ดงานอยู่ในครัวนะคะ อันนี้ชุดสำหรับใส่ทำงานในครัว พอดีข่อย ชุดสำหรับใส่เฮ็ดงานในครัว ส่ง น้องมันไปทางจังซี่แหละ มันต้องใส่ซ้อนอยู่แล้วผ้ามันบางมันบ่อุ่นเด้อใครสิไปใส่จังซี่ไปเฮ็ดงานก็เย็นดากเย็นก้นเบิดแล้วเนาะ ผ้าฝ้ายเนาะพี่น้อง มันต้องมีแลกกิ้งข้างในตัวนึงนะจ๊ะมันบางมันบ่อุ่นแล้วเขาเฮ็ดงานเนาะ หนาวหิมะเนาะ นั่งรถไปเขาก็หนาวแล้ว เดี๋ยวเด้อเอาเสื้อนี่เสื่องข้างในก่อนมันจังสิได้ดู ขาเด้อพี่น้องขอโทษเด้อ <laughs> ยาวแห้งมันต้องพับค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันมีแป๊บอยู่ข่อยก็บ่ทันได้เฮ็ดเบิ่งแป๊บมันอีหยังอยู่หม้องใดเดี๋ยวค่อยหา แต่ว่ามันยาวค่ะเดี๋ยวสิซอยเอาดอกพี่น้อง เดี๋ยวสินั่งซอยมื้อนี้ล่ะ ก็สิได้สุดประมาณนี้เนาะ เห็นบ่ เดี๋ยว ยกกล้องให้เบิ่งเนาะ ส่งยาวคักแต่ว่าก็โอเคอยู่ ก็ได้สุดแล้วนี่คือสุดเฮ็ดงาน สุดเฮ็ดงานอยู่ในครัว ก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็นยี่ห้อของ ว่าจะเป็นแลบหน้าแลบหลังเนาะแม่ยายหน่อย บ่ได้ถอดเสื้อเนาะลองให้พี่น้องเบิ่งโลดเดี๋ยวก่อน พักให้มันคือๆก่อนนี่ค่ะเวลาเฮ็ดงาน เป็นชื่อของอำเภอแม่ยายน้อยเนาะเป็นพนักงานของอำเภอนะจ๊ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งเสื้ออันนี้กัน อ่ะ เรียบร้อยก็สิเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวสิเอาไปซักค่ะยังมียี่ห้อ ติดเรียบร้อยอยู่ทั้งทุกตัวเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ากางเกงนี้แม่น้อยสิเอาไปซอยซะก่อน มันยาวคักจนเหยียบพื้นค่ะ ใส่พอดีค่ะกับเฮาใส่กางเกงทั้งในสอดนำเนาะเพราะว่ามันเป็นผ้าฝ้าย บาดนี้การเฮ็ดงานของแม่น้อยตอนนี้นะคะก็สิเป็นแบบว่า อันเป็นพนักงานแบบว่าเป็นตัวเสริมก่อนค่ะสำหรับคนขาดคนหยังหรือว่าถ้าบ้านนี้เขาก็เอิ้นนั่น วิคอเรียเนาะ เดี๋ยวสิไปพับแล้วเย็บซอย
What pay for egg?
ปฏินีย
Huh?
ปฏินีย
What
โอ้ยจาม ของใหม่ เดี๋ยวสิเอาไปซักถอดป้ายออกต้องซักก่อนจังสิได้ใส่ ซักมือนี่แหละหรือว่าสั่งให้พ่อใหญ่ไปจองเสื้อผ้าซักก่อน เดี๋ยวสิได้เอาไปซักทั้งหมดนะจ๊ะ เอาสุดก็งามอยู่ดอก อันนี้เสื้อสำหรับอันทำความสะอาด ในสถานที่ราชการต่างๆนะคะก็สิเป็นตายี่ห้อของอำเภอคือกันค่ะแต่ว่า อันถ้าเราไปทำความสะอาดในสถานที่ของอำเภอนะ ในสถานที่ราชการอหย่างต่างๆนี่ก็คือ ใส่เสื้อดำค่ะ ใส่เสื้อดำ แล้วก็กางเกงเขาบ่ได้ให้มานะคะ กางเกงเขาก็ต้องใส่กางเกงสีดำ แล้วรองเท้าก็ที่เหมาะสมกับเฮาย่างแล้วบ่ล้มบ่หยังก็คือเป็นผ้าใบนะคะ รองเท้าของเฮานะคะ แล้วก็กางเกงก็เป็นสีดำของเฮาเอง สำหรับที่เฮ็ดงานอยู่ในอัน เกี่ยวกับอันทำความสะอาดในสถานที่ราชการต่างๆ ส่วนถ้าเป็นครัวก็สิเป็นชุดนี้ที่ใส่ให้เบิ่งเนาะ การเฮ็ดงานเป็นรายได้ timmelön หรือรายได้ชั่วโมงนะคะ เขาจ่ายเป็นชั่วโมงเนาะ เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานเป็นตัวเสริม หรือว่า vikarie นะคะ งานพวกนี้นะ ถ้าเป็นงาน ถ้าเฮ็ดงานวันหยุดนี่ได้สองเท่าเลยค่ะ งานทำความสะอาด บัดนี้แม่น้อยก็ได้อีหยังมาเนี่ย ก็เขียนหนังสือกรอกรายละเอียดเนาะค่ะเนาะ เป็นพนักงานเขา แล้วก็ได้กระดาษมาให้แม่น้อยกรอก แล้วก็ส่งไปที่โรงพักนะคะ ไปที่ เขาเอิ้นหยัง กรมตำรวจ สำนักงานกรมตำรวจอีหยังสักอย่างนี่ล่ะจ้ะ มันมีหม่องติดหม่องใด ก็จับไปคือบ่พ้อ เขาว่ามีหม่องติด ข้อยซาวหาบ่เห็น ก็สิมีกระดาษใบหนึ่งกรอกชื่อที่อยู่อิหยังเจ้าของ ประวัติเจ้าของ แล้วส่งไปที่กรมตำรวจ แล้วก็มีกระดาษอีกใบหนึ่งกรอกเรียบร้อยแล้วส่งไปที่หน่วยงานนะคะ และกระดาษอีกใบหนึ่งเป็นใบที่ใช้เขียนเกี่ยวกับเดือนนี้ เดือนนี้เดือนมกราเนาะ เขาให้แม่น้อยเฮ็ดงานมื้อใด สมมุติว่าเริ่มเฮ็ดงานวันที่ 14 จั่งซี้ก็ 14 เข้างานจักโมง ออกจักโมง เฮ็ดไปจนว่าฮอดสิ้นเดือนค่ะ เขียนทุกมื้อที่เฮาไปเฮ็ดงาน เฮ็ดจักโมง ออกจักโมง บาดนี้พอฮอดสิ้นเดือน เฮาต้องเอากระดาษใบนี้ไปส่งให้หัวหน้าค่ะ ก็ต้องไปส่งให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่เป็นหัวหน้าแม่น้อย เจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดงานนี่แหละค่ะ อยู่ในอำเภอ แล้วบาดนี้เขาก็สิรวบรวม ว่าเฮาเฮ็ดได้จักเดือน อันมื้อเดือนนี้จักเท่าใด แล้วเขาก็สิคิดเป็นเงินออกมาให้เฮา แล้วเฮาก็เอากระดาษของใบเดือนหน้ามาพร้อมกับตารางงานนะคะ เขาสิให้กระดาษที่เฮากรอกเดือนหน้ากับตารางงานเดือนหน้ามาพร้อมกันจั่งซี้ แต่สำหรับตอนนี้ตารางงานของแม่น้อย มื้อนี้เพิ่นก็สิจัดการแจ้งไปที่หน่วย แล้วก็เขียนลงนะคะ ว่าแม่น้อยสิเอาช่วงไหน แม่น้อยสิได้เฮ็ดงานช่วงไหน แล้วก็สำหรับงานของแม่น้อยนี่ ถ้าพวกเขาเอาวันพักร้อน หรือวันหยุดจั่งซี้ หรือเขาป่วย เขาไข้ เขามาบ่ได้จั่งซี้ แม่น้อยก็สิเป็นคนไปเฮ็ดในช่วงนั้นนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาเสนอให้พี่น้องฟัง ช่วงนี้ถ้าเฮ็ดงานนะคะ ต้องเข้างานประมาณ 6 โมงหรือ 6 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเฮ็ดงานฮอดบ่าย 2 ดังนั้นยามมื้อเช้าเจ้าต้องห่อขนมปังไป เขาเอิ้นเป็นมักกาเนาะ เป็นขนมปังเป็นหยังที่ว่าเฮ็ดงานมาสักพักหนึ่ง ก็สิมีช่วงเบรกให้กินกาแฟนะคะ แล้วก็เฮ็ดต่อไปอีกอะ ก่อนสิเที่ยง ช่วงพักเที่ยงก็กินข้าว แล้วก็หลังจากกินข้าวก็บางคนก็กินกาแฟก่อนเลิกงาน หรือบางคนก็บ่กินก็กลับบ้านเลยนะคะ นี่คือที่เขาอธิบายมามื้อนี้ และอีกอย่างหนึ่งการเฮ็ดงานที่เกี่ยวกับที่แม่น้อยเว้านี่คือเป็นอีหยังที่แปลกใหม่สำหรับแม่น้อยเด้อค่ะ เพราะว่าแม่น้อยบ่เคยเฮ็ด อันนี้บอกเลย ตั้งแต่มาอยู่ประเทศสวีเดน ชีวิตก็ใช้ชีวิตอยู่ในครัวมาตลอดนะคะ ทำงานอยู่ในครัวมาตลอด ดังนั้นงานทำความสะอาดนี่ เป็นงานใหม่ แล้วก็เป็นงานใหม่อีหลีที่สุดสำหรับแม่น้อย เพิ่งรับงานมื้อนี้มื้อแรกด้วยนะคะ ไปรับงานมาวันนี้วันแรก ไปพบเพิ่นแล้วบ่คิดว่าสิได้งานนะ บ่ได้คิดว่าสิได้งานตอนนี้นะคะ คือเขาเรียกตัวไปพบตั้งแต่ตอนที่ฝึกงาน จำได้บ่ที่แม่น้อยบอกว่ารัฐบาลให้แม่น้อยไปหาแล้วแม่น้อยบ่ได้ไป ที่แม่น้อยออกคลิปให้ฟังเนาะ ช่วงที่แม่น้อยฝึกงานอยู่ร้านอาหารเสร็จ เขาให้แม่น้อยไปหา แม่น้อยบ่ไป แม่น้อยก็คิดว่า เออ เดี๋ยวจะได้เฮ็ดงานร้านอาหาร ทีนี้รอมาเป็นเดือนแล้วมันยังบ่แล้ว ด้วยกับว่าแม่น้อยจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ แม่น้อยก็เลยไปพบกับเพิ่นมื้อนี้ ก็เลยปรากฏว่าได้งานเลย ถ้าแม่น้อยไปตั้งแต่ตอนที่แม่น้อยฝึกงานเสร็จเนาะ แล้วไปพบเขา ป่านนี้แม่น้อยก็ได้เฮ็ดงานมาแต่ตั้งหลายแล้ว ก็มีเงินเพิ่มขึ้นมา ได้ซ่อยเหลือลูกได้หลายแล้ว แต่ว่าก็ธรรมดาแหละ คนเฮามันบ่รู้นะพี่น้อง เพราะเฮาก็นั่งรองานอยู่จั่งซี้เนาะ มันก็หมายถึงว่า อิหยังมันสิเกิดขึ้นในชีวิตเฮานี่เหมือนเพิ่นกำหนดไว้แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเวลาใดมันสิเข้ามาในขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้เนาะ เฮาก็บ่ต้องคิดหยังหลาย ส่วนงานตรงนี้ถ้าเฮ็ดแล้ว แล้วงานถ้าร้านอาหารมันเสร็จ แล้วเฮาอยากไปเฮ็ดงานร้านอาหาร เฮาก็บอกเขาได้ค่ะ กรมแรงงานเขาก็บอกเฮาอยู่ กรมแรงงานที่เขาดูแลแม่น้อยนี่ เกี่ยวกับสวัสดิการแม่น้อยเขาก็บอกอยู่ว่า ช่วงนี้เธอไปเฮ็ดงานตรงนั้นก่อนก็ได้ แล้วก็พอถ้าร้านอาหารเสร็จ ถ้าเธออยากกลับไปร้านอาหาร เธอก็ให้บอกเขา แล้วก็มาบอกฉัน เขาก็สิเปลี่ยนสัญญาให้จั่งซี้นะ ก็เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนหยังให้ แม่น้อยก็เลยบอกว่า แม่น้อยลงไปเอาชุด หัวหน้างานก็เว้าดีอยู่ เธอก็ลองทำดู ถ้าเธอทำดี เธออาจจะได้งานประจำ 100 ชั่วโมงเลยก็ได้ เธออาจจะได้งานประจำ มันอยู่ที่ผลงานของเธอ อยู่ที่การทำงานของเธอด้วย ถ้าเธอทำงานดี เธอก็จะได้ทำงานเยอะ เผลอๆ เธออาจจะได้แบบว่าถ้าว่าคนขาดหรือบ่มีคนจั่งซี้ แล้วเขาต้องการ 100 เปอร์เซ็นต์เลยจั่งซี้นะ ให้เฮาเฮ็ดงานเต็มเวลา เฮาก็ได้เฮ็ดเลยจั่งซี้เนาะ แม่น้อยก็ว่ามันบ่แปลก แล้วก็มันบ่เสียหายดอกกับการที่จะทดลองอิหยังใหม่ๆ ซึ่งแม่น้อยก็อยากลองเหมือนกันว่าการทำความสะอาดมันสิเป็นจั่งใด เพราะตัวเองบ่เคยเฮ็ดงานเกี่ยวกับการทำความสะอาดเลย มีแต่ไปเฮ็ดอยู่ในครัวในหยัง เดี๋ยวถ้าประสบการณ์ใหม่ๆ ที่แม่น้อยไปเรียนไปฝึก บ่ได้เรียนก็ตอนคือเริ่มเฮ็ดงานเลยเนาะ ถ้าแม่น้อยได้ไปฝึก หรือไปเฮ็ดแล้ว แม่น้อยก็สิเอานำมาบอกเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องฟัง เพราะว่าเอาเอกสารพ่อใหญ่เอาไปเก็บแล้วว่าสิเอามาโชว์ บ่เก็บ พ่อใหญ่สิเอาไปกรอก แล้วพ่อใหญ่สิได้ไปส่งไปรษณีย์ให้นะคะ เพราะว่าต้องส่ง <coughs> ประวัติเฮาไปที่ตำรวจอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเฮาต้องเหมือนว่า ถ้าเป็นหยังเกิดขึ้น เพราะเฮาต้องเฮ็ดงานเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ เฮาต้องเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกเด็กน้อย พวกเด็กน้อยวัยรุ่น เด็กน้อยน้อยๆ จั่งซี้นะคะ เพราะเฮาไปทำความสะอาดโรงเรียนนำ แล้วเฮาก็ไปทำความสะอาดในห้องครัวนำ ลางเทื่อมื้อนี้เฮาเข้าห้องครัว มื้อต่อไปเฮาไปทำความสะอาดพื้นให้เด็กน้อยนักเรียนจั่งซี้นะ มันอยู่ใกล้เด็กน้อยค่ะ เขาก็ต้องเฮ็ดประวัติเฮาไว้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดแม่น้อยก็สิรายงานให้ฟัง ถ้าได้เฮ็ดได้หยังเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ควรที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดไปล่ะค่ะ เพราะว่าถ้ามันมีเข้ามาเฮาก็ต้องเฮ็ด ถ้ามีโอกาสเฮาก็ต้องเฮ็ดนะคะ แม่น้อยก็ถือว่ามีโอกาสเข้ามาให้แม่น้อยแล้ว อย่างน้อยก็ช่วยเหลือในด้านรายได้เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าปอนก็อย่างที่พี่น้องฮู้เนาะ ตอนนี้แม่น้อยก็ดีใจค่ะ แม่น้อยก็จะสู้ๆ นะคะ จะสู้เพื่อลูกนะคะ เพราะว่าผู้ที่รอคอยการรักษาพยาบาลโดยการใช้จ่ายหยังต่างๆ ก็คือน้องปอนตอนนี้ เพราะว่าบีบีก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยววันจันทร์นี่ก็คงจะเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เพราะว่าเหลือนิดหน่อยในห้อง แล้วแม่น้อยก็จะนำมาให้เบิ่งทั้งเรื่องให้เพิ่นถ่ายคลิปในห้องให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นอยู่จั่งใดจั่งใด ทีนี้แม่น้อยก็จะได้รับผิดชอบแค่ปอน หรือว่าบีบีก็อาจจะช่วงที่นางฉุกละหุก หรือว่าฉุกเฉิน เฮาก็จะได้ช่วยเหลือเล็กน้อย การที่เฮ็ดห้องให้ปรับ เฮ็ดห้องหรือช่วยเหลือในการเริ่มต้นของบีบีนี่ก็ให้เพิ่นมีบ้านของเจ้าของ ให้สิรู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตก็บ่มีหยังเป็นของตัวเองอะ ตอนนี้มีงานเฮ็ดแล้วก็มีห้องเป็นของตัวเอง มี อันนี้ของฉันนะ แบบรู้สึกภาคภูมิใจได้ว่านี่ 100% ของเราจั่งซี้เนาะ แม่น้อยก็สิเว้าสู่ฟังกันแหละ เดี๋ยวแม่น้อยขอไปคั้นส้มผัก แล้วก็สิไปเฮ็ดเมนูเสฉวนกินก่อน เสฉวนนี่ก็ซื้อมาแต่มื้อไป ไสล่ะ น้ำพริกเสฉวนใส่ก็ได้ เสฉวน เสฉวนอยู่นี่ คิดอยาก เอาให้ใส่ตีนไก่ก็ได้ อันนี้ นี่สไปซี่ นี่เสฉวนนี่ เสฉวน for fish แต่ว่าข้อยก็สิใส่ไก่คือเก่าล่ะ ข้อยบ่ฮู้ ข้อยก็ซื้อมาลองเบิ่งจากอันหยังสตอกโฮล์มค่ะ มันแซ่บ สิไปสตอกโฮล์ม สิไปซื้อของที่ว่าในเมืองแถวแม่น้อยบ่มีอยู่แล้วล่ะ มาไว้กิน ก็สิเฮ็ดนี่ค่ะ สิต้มตีนไก่เปื่อยๆ แม่น้อยเห็นในทางเมืองลาวเพิ่นเฮ็ดกินเนาะ เพิ่นก็ใส่ผักหลายอย่าง แต่ว่าแม่น้อยก็สิมีแต่ผักกาดกับผักอันนี้ล่ะ ใส่แล้วก็สิใส่ตีนไก่ ใส่วุ้นเส้น ก็สิลองกินเบิ่ง คันแซ่บก็สิ แต่ว่าเป็นตาเผ็ดแซ่บแสบดากอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งแหน่ บักพริกลาๆ เนาะ เอาล่ะค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้การติดตาม ให้ความฮักความห่วงใย พี่น้องเบิ่งให้ก็ส่ำซ่อยเหลือน้องปอนในทางอ้อมคือกัน เพราะว่ารายได้ของยูทูบช่วงนี้ก็ไปอุดหนุนจุนเจือทางลูกเนาะค่ะ หนึ่งความรัก หนึ่งปรารถนาดี ความก้าวหน้า หรือความคืบหน้าของการงานจะมารายงานให้ฟังทุกช็อตทุกตอนเด้อค่ะเด้อ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บ